สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ดีจ้า สวัสดีครับพี่ไม้ สวัสดีครับพี่หวานเจี๊ยบ วันนี้ เป็นวัน วาเลนไทน์นะครับ ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับทุกคน ขอให้ เป็นวันแห่งความรัก ที่ทุกคนมีความสุขนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนเวลาประมาณสองทุ่มสิบแปดนะครับ ก็อีกประมาณห้านาที เดี๋ยวจะมีจุดพลุนะครับที่เอเชียทีค วันนี้เราก็จะมาดูพลุอันนี้นะครับ พร้อมทุกคนกัน Happy Valentine Day ครับ ตื่นหรือยัง เพิ่งตื่นครับ แอบหลับมา เดี๋ยวหลังจากดูพลุนะครับ เราจะมีสุ่มพี่ๆแฟนคลับ สิบสี่ คนละกันตาม เลข วันที่นี้นะครับ ส่งมาพูดคุยแล้วเดี๋ยวจะ มีของเล็กๆน้อยๆ ให้ด้วยนะครับ เสื้อชมพูมาเลยครับ สวัสดีครับจ้า วันนี้ก็เหลือเวลาสามนาที นะครับ พลุก็จะ เห็นไหมครับ เห็นชิงช้าไหมครับตรงนี้ เนี่ยครับ แถวๆนี้แหละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม เสื้อคิ้วจังครับน้อง สวัสดีครับพี่คิด เหมาะไหมครับกับวาเลนไทน์ กินข้าวยังลูกกินแล้วครับ อีกสอง minute นะครับ two minute left เท่านั้น จะมีจุดพลุครับ Happy Valentine Day ครับพี่คริส อีกสองนาทีครับ Pink is น่ารัก ขอบคุณครับ เราแกะสติกเกอร์ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่หัวใจแต่สติกเกอร์ไปแล้ว Happy Valentine Day ครับพี่ครับจุ๊บจุ๊บขอบคุณครับน้องแตม สวัสดีครับพี่ออม พี่วัดมาวาเลนไทน์ด้วยกันไหม ตอนนี้อีกเวลาหนึ่งนาที สวัสดีครับพี่รัน รอดูพูด้วยกันเลยครับ อุ้ยจุดแล้ว จุดแล้ว จุดก่อนด้วย ครับ ว้าวเป็นรูปหัวใจ ว้าว ทำไมมีเสียงเด็กร้องไห้ด้วยครับ นะครับเห็นไหมครับ เอ จี เอ็ม จี เอ็ม จี ตะกี้ ว้าวยังไม่หมดยังไม่ โทษครับพี่
สื่อ
โอ้ เย้ เสียงพี่ๆจากเอเชียทีคดังมากเลยครับ ตรงนี้ยังได้ยินเลยครับ เย้ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็จบแล้วสำหรับ พลุที่ พี่ๆแฟนคลับนะครับ จัดให้เนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับผมของพี่มิวแล้วก็ผมนะครับก็ขอบคุณ ทุกๆคนมากๆครับ ที่ support กัน แล้วก็ เอ่อเล่นใหญ่ให้ตลอดเลยในเวลาแต่ละเทศกาลนะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆครับ สวยมากครับคุณตะกี้ชอบ มาครับ ปุ๊จบแล้ว เรามาเข้ากิจกรรมของเราเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือ เราจะสุ่ม ผู้โชคดีทั้งสิบสี่คนนะ